Póntelo en la cara, guay.
คำเตือน คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่เหมาะสมกับเด็กหรือผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี เตือนแล้วนะจ๊ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกคนด้วยนะจ๊ะ วันนี้เราก็อยู่เกมยิงปลาภาคสี่ของค่ายwamaอีกเช่นเคย วันนี้เราพกทุนมาที่ หกพัน บาทนะจ๊ะพี่ๆเดินเบ็ดสามสิบละกันวันนี้ เออทุนเยอะ เอาหน่อยละกัน เมื่อวานไปที่เบ็ดสามสิบนะ ก็ได้กำไรนิดหน่อยไม่ต่างจากเบ็ดยี่สิบหรอกพี่ๆแต่มันก็จะได้ความแบบตื่นเต้นท้าทายต่างกันไปนะ เดี๋ยวเรามาลุ้นวันนี้ ทุน หกพัน เบ็ดสามสิบ จะรอดไหม กำไรจะเพิ่มพูนมากกว่าเดิมหรือเปล่า เดี๋ยวมาลุ้นไปด้วยกัน อันยังไงก่อนรับชมคลิปก็ฝากพี่ๆกด subscribe ช่องให้น้องด้วยนะจ๊ะ ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งคอมเมนต์ก็ยังดีนะพี่ๆ โอ้โห จังหวะนี้เอาสิ ไม่ว่าจะซ้ายหรือขวา หน้า หลังตอนนี้ โอ้โห ดุเดือดมาก ไม่รู้แหละว่าจังหวะนี้จะเป็นของใคร เฮ้ย เอาวะ เปิดแรกมาดีนะ โอ้โห เก้าร้อย สวยเลย เปิดแรก เก้าร้อย แบบสวยๆ ลอยหน้าลอยตาเลยจังหวะนี้เห็นกำไรแล้ว แต่อย่าเพิ่งชะล่าใจไป เกมมันเพิ่งจะเริ่ม เอาวะ ดอกที่สองพร้อมแจ็คพอต เออ อ่ะลุ้นลุ้นว่าจะได้เท่าไหร่จะได้มากกว่าเดิมไหมขนาดเราใช้ปืนธรรมดานะทุกคน เออ ยังแบบว่าตัดหน้าปืนไฟฟ้าได้ก็เอาสิ ก็เบ็ดเหนือกว่าครับ เฮ้ยแต่บางทีแบบว่าเขาแบบเบ็ดต่ำกว่าเราแต่เขาใช้ปืนที่เป็นแบบปืนไฟฟ้าเขาก็มีสิทธิ์ได้มากกว่านะ มันก็อยู่ที่ว่าใครไวใครได้ โอ้โห รอบนี้ได้มาหกร้อยเก้าสิบเก้าบาท จะเจ็ดร้อยก็ไม่เจ็ดร้อยอีกบาทเดียวก็ไม่ให้ อุ้ยทุกคน ทำเป็นเล่นขึ้นมา เจ็ดพัน แล้วนะ ทำเป็นเล่นกำไร หนึ่งพัน นะจ๊ะเมื่อกี้ อ่ะรอบนี้กินแห้วนะจ๊ะ เบ็ดสิบบาทเอาไปแดก รอบนี้ โอ้โห ไม่ใช่ของเรา ไม่ใช่ของเราเหมือนเดิม เฮ้ย แต่เราก็ฟาดมาหลายดอกแล้วนะ ก็แบ่งๆคนอื่นบ้างเนาะพี่ๆ แต่แบ่งบ่อยก็ไม่ได้นะ เดี๋ยวกำไรของเรามันจะหมด เราก็ยังคงสู้ในปืนธรรมดาของเราต่อไปนะ ไม่เปลี่ยนปืนแน่นอน เพราะว่าถ้าไปเบ็ดสามสิบ ถ้ายิ่งใช้ปืนไฟฟ้านะทุกคน โอ้โห แป๊บเดียวรู้เรื่อง รู้เรื่องนี่คือหมดนะ ไม่ใช่อะไรนะ หมดนะ แป๊บเดียวหมดนะทุกคน เพราะเรารู้สึกว่ามองว่าตอนนี้มันก็ยังคงมีกำลงกำไรอยู่ เราก็อย่าเพิ่งใจร้อนที่จะแบบ โอ้โห ไปปรับเบสไปเปลี่ยนปืนอะไรอย่างเงี้ย เราอย่าเพิ่งใจร้อน เราต้องใจเย็นๆ ดูไปเรื่อยๆ ยังไงตอนนี้กำไรก็หกร้อยนะจ๊ะ ทำเป็นเล่น เออ เกมมันยังไม่จบ เราก็ต้องสู้กันต่อไป อ้าว โอ้โห กำลังใส่กันยับยับเปลี่ยนด่านซะงั้น ไม่เป็นไร แต่มาเจอแบบด่านตัวตึงอะ มันก็ต้องแบบว่าตั้งหลักกันใหม่นะ เราจังหวะนี้ โอ้โห กำไรเหลือสี่ร้อย เออ เอา มา เปิดแรกของด่านที่สองของเรามา น้องโปรคอนไฟฟ้า ยั่วๆ บดๆไปเลยวันนี้ ส่งมาที่ สามร้อยเจ็ดสิบแปด บาท เอ้ย สั่นแล้วมังกร อ้าว ทุกคน เฮ้ย เราสอยพี่มังกรแดงมาได้นะ เออ แต่ไม่รู้ว่าจะแจกมาเท่าไหร่ อ่ะ ลุ้น ลุ้นไปด้วยกัน ถ้ามาสวยมาดีเราจะพอนะ โอ้โห สี่ร้อยหกสิบห้า บาทเองอ่ะพี่ๆ ก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะ แค่สี่ร้อยเองอ่ะ โอ้โห ไม่เป็นไร แต่ว่าตอนนี้กำไร หนึ่งพัน หนึ่งพันบวก ขึ้นมา เจ็ดพัน แล้ว เอามาหมุนต่ออีกก่อน ยังไม่สะใจ ยังไม่พอ ขอไปต่ออีกสักหน่อย นี่แหละเมื่อวานก็อย่างนี้ เมื่อวานจะบอกนะว่าไปเล่นมาเจอกับด่านพี่ฟินิกซ์ ได้กำไรมา สองพัน นะ แต่ไม่พอ ไปต่อสมน้ำหน้าสุดท้ายเหลือหกร้อยกำไรเมื่อวาน เออ ได้กำไรแล้วไม่รู้จักพอไง ตั้งหน้าตั้งตาไปต่อ เออ เป็นยังไงล่ะ โดนเขาแบบดูดไปคืนเลยไง จากที่ได้มาแล้ว สองพัน ไม่ยอมพอ สู้ต่อสุดท้ายยังโชคดีนะที่ยังเหลือหกร้อย ไว้ย้อมใจอยู่ เออ อย่างน้อยๆก็ไม่ขาดทุนแหละอะ หรือว่าเราจะได้ แค่รอบสุดท้ายรอบนี้รอบเดียววะพี่ๆ ไม่น่าจะมาแล้ว น่าจะแจกแค่ดอกเดียว ถ้าดูทรงๆเกมแล้วไม่ไม่ไม่เลิศ ไม่แจกก็ถอยก่อนนะ เราต้องถอยก่อนนะ เพราะว่ายังไงตอนนี้ก็ยังมีกำไร ติดไม้ติดมือออกไปอยู่ เออ ยังถือว่าไม่ขาดทุน ดีกว่าออกไปแบบขาดทุนนะ ฉะนั้น เราจะพอก่อนไหม ลองดูน้องปูจะมาหรือเปล่า ถ้าปูไม่มาก็พอนะพี่ๆ โอ้โห น่าจะไม่ได้แล้ว น่าจะตีกลมๆหกร้อยกำไรของเราวันนี้ ก็ถือว่าดี แต่แน่นอนเมื่อวานก็กำไร วันนี้ก็กำไรนิดหน่อยละกันนะพี่ๆอ่ะสำหรับวันนี้ก็หมดเวลาของเราแล้วเอาไว้มาเจอเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะจ๊ะ สวัสดีจ้า